เด็กอ้วนพาเที่ยวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็อาจจะไป เที่ยวที่ไหนดี
คอยติดตาม
เรายังไม่มีจุดหมายนะคะว่า อี พี นี้เราจะไปไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า อี พี นี้ สองวันหนึ่งคืนเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนดีนะคะ
จะติดตามชมคลิปกันครับ บ๊ายบาย
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนพระรามสองนะครับ อยู่อ่าเลย ช่วงแยก อ่าเอกชัยมานิดนึงนะครับ มุ่งหน้าสู่มหาชัยครับ
เราก็จะขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะ ออกไปตรงสมุทรสาครก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจุดหมายที่แรกนะคะ ว่าเราจะพาเพื่อนๆไปแวะที่ไหนกันนะคะ อี พี นี้สองวันหนึ่งคืนนะคะ เที่ยวใกล้เที่ยวง่ายๆใกล้ๆกรุงเทพนะคะ ก็เที่ยวไหนดีนะคะ วันหยุดนี้นะคะ เราก็ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะคะ no plan no trip นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันข้างหน้านะคะ ว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจจะให้เราไปแวะเที่ยวกันนะคะ ไปกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้เราก็อยู่เส้นพระรามสองนะคะ เป็นถนนที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ ภาพในวิดีโออาจจะสั่นๆนิดนึงนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขวามือก็เป็นถนนพระรามสองนะคะ ก็อัปเดตณปัจจุบันนะคะ ก็ตามภาพที่เราเห็นอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องบรรยายมาก ตอนนี้เราถึงสมุทรสงครามแล้วนะคะ ซ้ายขวาของเราก็จะเป็นนาเกลือนากุ้งนะคะ สังเกตซ้ายมือก็จะขายเกลือกัน และช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นฤดูของลิ้นจี่นะคะ เอ๊ะ แต่ไม่แน่ใจว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่ เราก็ไม่เคยชิมนะคะ ใครชิมแล้วก็มาเม้นบอกด้วยนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าอยากลองเหมือนกันเนาะ อยากลองไหม
อืม
ราคาเท่าไหร่เอ่ย โห ช่วงนี้ลิ้นจี่เยอะมากเลย น่าจะถึงฤดูเขาแล้วแหละ ลิ้นจี่โลเท่าไหร่อะคะ
โลสองร้อยค่ะ
โลละสองร้อย โลละสองร้อย เอาครึ่งโลก็ได้ค่ะ ลิ้นจี่โลละสองร้อย เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวชิมรสชาติให้ดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง โลละสองร้อยครึ่งโลหนึ่งร้อยบาท อันนี้ลิ้นจี่ที่ไหนอะคะ
อันนี้ของเหนือนะมันจักรพรรดิ
ของเหนือ อ๋อ พันธุ์จักรพรรดิ มาจาก
ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ลิ้นจี่พันธุ์จักรพรรดิ มาจากทางเหนือ ได้มาแล้วค่ะ ลิ้นจี่พันธุ์จักรพรรดินะคะ เขาบอกว่ามาจากทางเหนือ อันนี้เราซื้อมาครึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ลูกเขาใหญ่อยู่นะว่าไป แต่เดี๋ยวเราต้องมาชิมรสชาติก่อน ซื้อมาตั้งหนึ่งร้อยบาท อัมพวาอีกยี่สิบกิโล เอ้ย เผลอบอกไปแล้วอะว่าเราจะไปไหนจุดหมายแรกของเรานะคะ คือตลาดน้ำอัมพวานะคะ อยากไปมากเลย ไม่ได้ไปมานานแล้ว เที่ยวไหนดีทริปนี้เราก็เริ่มต้นจุดแรกจากตลาดน้ำอัมพวาก่อน เราจะไปไหนต่อก็เดี๋ยวค่อยวางแผนกันอีกทีดูอีกทีหนึ่งว่าจะไปที่ไหน โห แต่ลูกใหญ่มาก ชิมก่อน อืมอร่อย อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็เนื้อเยอะมาก ฉ่ำน้ำมาก อร่อยใช้ได้นะคะ แต่ราคาก็แอบแรงไปนิดนึง เดี๋ยวให้คนขับชิมนะคะ เป็นไงคะ
หวานข้างนอก เปรี้ยวข้างใน
จริงเหรอ แต่เนื้อเยอะน้ำเยอะมากเลยนะ บางลูกก็เปรี้ยว บางลูกก็หวาน บางลูกก็เปรี้ยวๆหวานๆ ชุ่มฉ่ำ
หวานผิวนอก เปรี้ยวข้างใน พอได้
หวานหวานนอกเปรี้ยวในข้างในเหมือนกรอบนอกนุ่มใน โอเค เรามาดูเส้นทางกันต่อดีกว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองแม่กลองนะคะ สมุทรสงครามค่ะ ตลาดน้ำอัมพวาอีก สาม กิโลเมตร อุทยานรสอง สามกิโลเมตร
อ่าลลุง
วัดบางกุ้ง สี่ กิโลเมตร
อ่าเดี๋ยว
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ตลาดน้ำอัมพวาค่ะ เอ๊ะแต่บรรยากาศเงียบเหงาเนาะ ไม่รู้ว่ามีอะไรเป็นยังไง
ตลาด
อ๋อ
ตลาดไม่ค่อยมีของ
ใช่ ทำไมไม่คึกคื้นเลยเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเดินหาอะไรกินกันดีกว่า ปกติธรรมดาวันหยุดอ่ะ จะต้องคึกคื้นน่ะ แล้ววันนี้วันอาทิตย์ด้วย เป็นวันหยุดสิ้นเดือนด้วย ติดกับวันหยุดนะคะตะฤกษ์ด้วย เอ๊ะแต่ก็เงียบลงเนาะ ปกติแล้วอ่ะคนจะเยอะมากเลยนะคะ ที่จอดรถอ่ะจะไม่ค่อยมีนะ อันนี้เราข้ามมาจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ อยู่ฝั่งโรงเรียนเทศบาลสามอัมพวานะคะ อยู่ตรงข้ามกับตลาดอัมพวาเลยนะคะ ข้ามสะพานมาจอดอีกฝั่งหนึ่งนะ ตรงหน้าวัดเลยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินชมบรรยากาศด้านในของตลาดกันนะคะ วันนี้นะคะจริงๆเป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะคะ แต่ตลาดก็เงียบๆประมาณนี้นะคะ แต่สอบถามจากพ่อค้าแม่ค้าเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นตลาดตอนเย็นแล้วนะคะ แนะนำให้มาช่วงบ่ายๆเย็นๆนะคะ บรรยากาศก็จะดีแล้วก็คนก็จะเยอะขึ้นนะคะ ส่วนช่วงเช้าเดี๋ยวนี้ก็เงียบๆประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับ อี พี หนึ่งนะคะ เราขอจบแค่ตลาดน้ำอัมพวานะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อ อี พี สอง กันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ แล้วก็ติดตามว่าตอนต่อไปเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนดีนะคะสำหรับ อี พี สอง นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ